ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ พูดถึงเรื่องการ ปล่อยวาง แล้วก็สร้างใหม่ เนื่องในวัน ปีใหม่ วันนี้เรา จะได้ พูดคุย หรือเสนอไอเดียบางอย่างซึ่งเป็นหลักคิดที่ทำให้เรานั้นสามารถ จะมีพลังในการรับมือจัดการกับปัญหาชีวิต หรือ สามารถจะพัฒนาตนเองขึ้นมาได้ บ่อยครั้งเรา ติดอยู่ที่ว่า มันมีเรื่องแย่ๆบางอย่างเกิดขึ้นใน วันที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา หรือปีที่ผ่านมา เราทำอะไรบางอย่างผิดพลาด แล้วเราก็พยายามจะแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ดีกว่าเดิม แต่การที่เราคิดว่า ฉันต้องดีกว่าเดิม มันคือการที่เราติดอยู่กับอดีต ติดอยู่กับว่า มองตัวเองว่าเป็นคนไม่ดีหรือทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ แล้วเราจะออกจากตรงนั้นได้อย่างไร ออกจากความรู้สึกว่าผิด รู้สึกว่าฉันจะต้องซ่อมแซมต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นั่นคือ เราควรจะยอมรับ ความจริงว่า ทุกๆเรื่องที่มันจบไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วเมื่อวานนี้สัปดาห์ก่อนเดือนก่อนหรือปีก่อน มันสมบูรณ์แบบในตัวมัน แล้วมันไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว มันแค่นั้นจริงๆ เมื่อเราเริ่มยอมรับความจริงเรื่องนี้ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย เราย้อนกลับไปทำใหม่ให้มันดีกว่าเดิมก็ไม่ได้ เราอาจจะคิดว่ามันเรื่องขำๆก็ได้นะอ๋อมันก็แค่เรื่องขำๆอันหนึ่งที่ฉันทำลงไปเพราะเข้าใจผิด เพราะไม่มีสติ เพราะไม่รู้เท่าทัน หรือเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นณตอนนั้นน่ะแล้วมันก็จบไปแล้ว เราอาจจะนำมาเล่า ให้กันและกันฟัง แบบ เป็นการเตือนสติกัน เป็นการให้แง่คิดกัน หรือเป็นการสอนใจตัวเองด้วยเหมือนกัน ทำได้ แต่ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดรู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะนั่นมันคือการไม่ปล่อยวาง หรือแม้ว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ดีงามก็แล้วแต่นะ การที่ไป จมอยู่กับตรงนั้นเนี่ย คิดถึงแต่เรื่องนั้น ปลื้มใจกับเรื่องนั้น แต่ไม่คิดจะสร้างสรรค์อะไร ไม่คิดจะพัฒนาอะไร ณ ปัจจุบัน นั่นคือการยึดติดอยู่กับอดีตนั่นเอง เมื่อเรายึดติด กับอดีต มันทำให้ใจเราหนัก มันไปต่อลำบาก มันก้าวขายากขึ้น สังเกตไหมเราใช้คำว่าเข็ดกับเรื่องบางเรื่องที่เรา ประสบความล้มเหลว ผิดพลาด หรือเจ็บปวด เราบอกเข็ดขยาดแล้วไม่เอาแล้ว ไม่สู้แล้ว ไม่ทำดีกว่า เพราะเรากลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิม นั่นเพราะเราติดอยู่กับอดีต มันตายตัวแล้วมันก็จริงจริงสำหรับเราเลย เราจึงไม่กล้าทำ ใครอย่ามาแตะฉันนะอย่ามาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ เพราะฉันรู้สึกแย่นะ รู้สึกไม่ดีนะ อย่างนี้เป็นต้น การคิดแบบนี้เพราะว่ายังยึดติดว่าฉันเป็นแบบนั้น ฉันทำแบบนั้น ฉันมีแบบนั้น แล้วก็มันเป็นมีแล้วก็ทำแบบนั้นเรื่อยไป มันจึงไม่เห็นโอกาสที่ ดีกว่านี้ เยี่ยมกว่านี้ ทางออกก็คือปล่อยวางที่ว่าเนี่ย คือมันจบไปแล้วไม่มีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ใช่มันอาจจะได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ได้ วิธีคิดบางอย่างจาก เรื่องที่ผ่านมา แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์กับมัน หรือเราไม่จำเป็นต้องมาหลงปลื้มอกปลื้มใจจนกลายเป็นติดแงกอยู่ตรงนั้น บางคนกลัวจะล้มเหลว เพราะว่าในอดีตเคยสำเร็จมาก่อน เคยขึ้นไปสู่จุดสูงก่อน ได้รับการยกย่อง ได้รับการยอมรับ ได้รับโล่ กลัวว่าจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ ทำดีกว่าเดิมไม่ได้ คิดว่าผลงานที่ทำนั้นมันยอดเยี่ยมแล้ว ทำดีกว่านั้นไม่ได้อีกแล้ว นั่นคือการยึดติด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปต่อเราก็ต้องปล่อยวาง ทั้งหลายทั้งปวงที่มันผ่านมา แล้วเราก็ไปต่อ เมื่อปล่อยมันก็เบาใช่ไหม เมื่อปล่อยก็เบา เมื่อปล่อยเบาก็ไปต่อได้อย่างสบายใจ ต่อให้ผลงานอันใหม่มันจะแย่ มันจะยอดเยี่ยม มันก็เป็นเรื่องของการลงมือทำณ ปัจจุบัน มันเท่านั้นเองจริงๆ ต่อให้มันแย่เราก็แค่ทำใหม่ ถ้ามันยอดเยี่ยมเราก็ทำใหม่อยู่ดี ชีวิตคืออย่างนั้นนะ การที่ชีวิตเราไม่พัฒนาไป เพราะเรามัวแต่ติดกับ อยู่กับเรื่องเดิมๆ บางคนเคยประสบปัญหาธุรกิจ เข็ดขยาดการทำธุรกิจ ก็เลยมาเป็นลูกจ้าง ไม่ผิดอะไรที่จะผันตัวเองมาเป็นลูกจ้างนะ แต่ถ้าไม่กล้าทำธุรกิจเพียงเพราะความกลัว ความกลัวนั้นก็จะ บงการชีวิต ให้ไม่กล้าทำอีกหลายๆเรื่อง อิสระในการใช้ชีวิตก็หายไป ชีวิตชีวาก็หายไป พลังต่างๆ ในจิตในใจ รวมถึงสติปัญญาก็เสื่อมถอยลง ก็ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงตัวตน ปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆ หลายคนประสบปัญหาซึมเศร้า เพราะว่าเคย สูงขึ้นก่อน แต่พอถึงเวลาดิ่งดิ่งเลยนะ อาจจะเจอปัญหาเศรษฐกิจบางอย่าง เจอปัญหาสุขภาพบางอย่าง แล้วก็ เอาปัญหานั้นมากลัดกลุ้ม จากปัญหาทางร่างกายหรือปัญหาทางเศรษฐกิจ หรือปัญหาความสัมพันธ์กับใครบางคนก็แล้วแต่ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตไปด้วย อยากให้มันกลับไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เราจึงเห็นเรื่องการฆ่าตัวตาย ของคนที่อกหัก คนรัก จากไป อาจจะ เลิกรากันไป อาจจะตายจาก ยอมรับไม่ได้ ก็เลยเจ็บปวด ความจริงมันคือเขาจากเราไปแล้ว รับได้ไหม ไปต่อได้ไหม ถ้ายังจมอยู่กับ ความรักในอดีต ความสุขครั้งเก่าก่อน แล้วคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย มีเรื่อง เรื่องหนึ่งนะ ลูกศิษย์เล่าให้ฟัง ลูกศิษย์คนนี้เป็นผู้หญิงนะ ถูกผู้ชายทิ้ง ผู้หญิงก็บ่นให้อาตมาฟังว่า ทำไมต้องมาทิ้งหนูอะ ตอนช่วงสอบด้วย <laughs> คือทิ้งช่วงอื่นไม่ว่า มาทิ้งช่วงสอบ ไม่มีกระจิตใจอ่านหนังสือเลยเนี่ย อะไรเงี้ย หรือฝ่ายชายก็เป็นลูกศิษย์อาตมาเหมือนกันนะ ก็แค่รับฟังก็เข้าใจเขาแหละ เขาแค่รับไม่ได้ และตอนเนี้ยเขาก็รับได้แล้ว แล้วก็มีคนใหม่ไปเรียบร้อย ก็ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งถ้าเขารับได้ตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็สามารถจะ ไปต่อกับคนอื่นได้อย่างสบายแล้ว ไม่ต้องมานั่งทุกข์เสียเวลา แล้วกล่าวโทษฝ่ายชาย หลายวันก่อนมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเนาะ ก็ได้ ปลีกตัวออกจากกลุ่มที่อาตมาดูแลอยู่ เรียกว่าขอลาออกแล้วกัน สำหรับอาตมาแล้วก็รู้สึก ใจวิววิวนะ แต่เมื่อเราตั้งสติได้ เราก็แค่ยอมรับมัน ความจริงมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มันเป็นไปแล้ว จะเจ็บต่อไปก็แสดงว่าเรา ปล่อยวางไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวโทษเขา เราแค่รับรู้ว่า เพราะเราไม่ปล่อยวาง เราจึงเจ็บ เราจึงทุกข์ แต่ถ้าปล่อยวางได้มันสบาย เราก็สร้างใหม่ เราก็สร้างทีมใหม่ สร้างคนใหม่ขึ้นมา เพื่อร่วมทำสิ่งที่ดีงาม เพื่อผู้คนต่อไป มันเท่านั้นจริงๆ เราแต่ละคนผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายใช่ไหม ใครบางคน ก็ ผ่านแล้วผ่านเลยไม่เป็นไร ก็มีความสุขต่อไปเรื่อยๆได้ ล้มบ้าง แต่ก็ลุกขึ้นได้ แต่สำหรับบางคนแล้วเนี่ย เก็บทุกเรื่องเลยที่เป็นความทุกข์ เก็บทุกเรื่องที่เป็นความเจ็บปวด เอามาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง ก็เลยหาความสุขใจ ไม่ค่อยได้ มีเรื่องค้างคาใจตลอด บางคนถึงขั้นนอนหลับไม่ค่อยได้ หรืออยู่นิ่งๆไม่ได้ อยู่นิ่งก็จะคิดถึงเรื่องเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต นั่นคือลักษณะคนที่ ปล่อย ไม่ลง ปลงไม่ได้ เพราะนั้นก็เชื้อเชิญท่านทั้งหลาย ถ้าท่านยังรู้สึกติดค้างอะไรบางอย่างอยู่แสดงว่าท่านยังวางไม่ได้ ก็ให้ ยอมรับความจริง ว่ามันเป็นของมันแบบนั้นแหละ และมองไปถึงเป้าหมายในอนาคตว่าเราจะสร้างอะไร และขั้นตอนแรกที่เราจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อเรา ยอมปล่อยเรื่องในอดีตให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น มันสมบูรณ์แบบ มันดีพร้อมแล้วในแบบที่มันเป็น ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ต้องพยายามซ่อมอะไรทั้งนั้น เราก็ไปต่อได้ อย่างมีพลัง อย่างมีความสุข อย่างเป็นอิสระในการใช้ชีวิต มันไม่มีใครหรืออะไรที่อยู่กับเราตลอดไปหรอก ทุกอย่างที่เรามีเราได้ตอนนี้ล้วนแล้วแต่ต้องทิ้งต้องจากกันทั้งสิ้น ถ้ายอมรับได้แบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ของบางอย่างซ่อมแซมแก้ไขได้ เช่น รถยนต์ซ่อมได้ พัดลมซ่อมได้ บ้านพังซ่อมได้ แม้ว่าซ่อมถึงที่สุดแล้วอาจจะ พังจนซ่อมไม่ได้ ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนต้องซื้อใหม่อะไรก็แล้วแต่ แต่มันซ่อมได้ระดับหนึ่ง แต่อดีตเนี่ย ซ่อมไม่ได้ เราซ่อมแซมอดีตไม่ได้ มันไม่เหมือนสิ่งของที่เป็นรูปธรรมข้างนอก รับได้ไหมล่ะ <laughs> ความจริงข้อนี้ ถ้ารับได้ด้วยสติปัญญาของท่าน มันก็เป็นเรื่องงดงาม วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ปล่อยวาง แล้วสร้างใหม่ ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร